สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่ทาง OIC เชิญผมมาร่วมกับงาน InsurTech Fair ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เชิญผมมาเพื่อจะมาแบ่งปันความรู้ของผมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตลาดที่กำลังเปิดใหม่นะครับ ก็ขอสไลด์ผมขึ้นเลยครับ ผมทำงานกับ InsurTech Startup นะครับ จาก EY FinTech นะครับ เพื่อจะช่วยให้ธุรกิจนั้นสามารถจะทำงานร่วมกับ FinTech ในสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้คุมกฎต่างๆ เพื่อจะออกแนวทางเรื่องของโมเดลธุรกิจให้ออกมาอย่างเหมาะสม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มี 3 ส่วนด้วยกัน อันดับแรกก็คือเรื่องของภาพรวมและโอกาสสำหรับตลาดประกันภัยใน ASEAN นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือระบบนิเวศของ Insurance กับ InsurTech นะครับ คือประกันและ InsurTech อันที่ 3 ก็คือเรื่องของบทบาทของผู้คุมและผู้กำกับการและจะมีบทบาทอย่างไรในการจะช่วยเหลือและก็ให้การดูแลอุตสาหกรรมนี้ครับ เริ่มจาก ASEAN นะครับ ASEAN นี่ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ มีประชากรกว่า 600 ล้านคน ที่มีอัตราการใช้สมาร์ทโฟนสูงมาก และก็รวมไปถึงการใช้ระบบดิจิทัลด้วย แต่ถ้าเกิดคุณดูในเรื่องของประกันภัยนะครับ หรือว่าบริการทางด้านการเงินต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมมองว่าเป็นโอกาสขนาดใหญ่สำหรับผู้ให้บริการทางด้านการเงินทั้งอุตสาหกรรมนะครับ ในการที่จะออกแบบโซลูชันมาเพื่อตอบโจทย์ของลูกค้า คราวนี้ถ้าดูในแง่ของบริการทางด้านดิจิทัลในภูมิภาค Southeast Asia นะครับ พวก e-commerce พวกบริการเรียกแท็กซี่นะครับ แล้วก็เรื่องของเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็เติบโตอย่างมากเลยนะครับ หลายๆบริษัทก็เติบโตกันมาเป็นร้อยเป็นพันล้านในช่วงเวลาแค่ประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา โดยรวมนะครับ เรื่องของการจัดจำหน่ายนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของทางวงการประกันเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ได้รับการตอบโจทย์มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เพราะประมาณ 60-70 ลูกค้าของเราเนี่ย 60-70% ของลูกค้าของเรามีโทรศัพท์ที่ก็สามารถจะติดต่อ และก็ใช้บริการของธนาคารหรือเอเจนต์ได้ เรื่องของช่องทางดิจิทัลนะครับ ลูกค้าของเราเนี่ย ถ้าเกิดเขาต้องการจะเข้ามาใช้บริการทางด้านการเงินได้เนี่ย ก็ถือเป็นตัวที่จะเปลี่ยนเกมไปเลยนะครับ ซึ่งก็ก่อให้เกิดโอกาสผลิตภัณฑ์ และก็รวมไปถึงแนวคิดในเรื่องของการนำเสนอมูลค่าต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าและประกันเนี่ยสามารถจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น Machine Learning หรือเทคโนโลยีในการจับตัวอักษรด้วยระบบกล้องนะครับ เพื่อจะทำให้มีโซลูชันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดขึ้น หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ด้านไลฟ์สไตล์หรือ Micro Insurance อย่างในสิงคโปร์นะครับ เราก็สามารถจะออกประกันที่ราคาไม่สูงได้ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นไปแทบไม่ได้เลยครับ แต่ว่าเราสามารถทำได้ด้วยการเข้าถึงสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถจะทำได้เรียกว่าแทบจะทุกตลาดเลยนะครับ แล้วขนาดของ Buyer เนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วมาก จนจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นแหละครับ ว่าเมื่อไหร่บริการการเงินเนี่ยจะตามทันเทรนด์นี้สักที แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดทางด้านการเงินได้ทำงานกับสตาร์ทอัพแล้วก็ผู้ออกกฎต่างๆ ผมว่าสามารถทำได้ครับในการจะเพิ่มการเข้าถึง และก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คราวนี้เรื่องของ เทรนด์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวียดนาม เวียดนามเนี่ยมีพวกกระเป๋าตังค์ดิจิทัลเกิดขึ้นเยอะเลยครับ โดยเฉพาะกระเป๋าตังค์ดิจิทัลที่ทำงานกับบริษัทประกันภัยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับอินโดนีเซียและก็มาเลเซียนะครับ อย่างมาเลเซียเนี่ยก็มีบริษัทประกันนะครับที่เขามีการลงทุนให้กับ e-wallet ต่างๆ เพื่อจะทำโครงการร่วมมือกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดจำหน่าย แล้วก็รวมไปถึงประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็จริงๆก็ถือว่ามี Digital Insurer เกิดขึ้นบ้างแล้วเหมือนกัน เพราะว่าทางผู้ที่เป็นบริษัทผู้ให้บริการนะครับก็เริ่มมองในแง่ของการออกแพลตฟอร์ม แล้วก็การทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ เพราะว่าทางบริษัทประกันก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่า ถ้าเกิดนอกเหนือจาก ประกันภัยผ่านธนาคารแล้วก็เอเจนซี่นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ย จริงๆ เขาใช้แพลตฟอร์มไหนเราก็ควรจะตามแพลตฟอร์มเหล่านั้นไปใช่ไหมครับในการจะนำเสนอโซลูชันต่างๆ ซึ่งก็ต้องคิดว่า ดิจิทัลเนี่ยมันสามารถจะนำเสนออะไรให้กับลูกค้าได้ เพราะว่าหลักๆ แล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าต่างๆ เหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และลูกค้าก็สามารถจะใช้บริการอย่างเช่น self-service ได้เหมือนกัน ส่วนหนึ่งนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบนิเวศ ที่ ก็สามารถจะ ก่อให้เกิดทางเข้าสำหรับบริษัทประกันนะครับ อย่างเช่น Health Tech Solution เป็นต้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ Preventive Healthcare เนี่ยหรือการ แพทย์ในเชิงรับนะครับหรือเชิงป้องกันเนี่ยสำคัญมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าก็ได้บริการอื่นๆอย่างเช่น สามารถจะสั่งยาในขณะที่อยู่ที่บ้านตัวเองก็ได้ ซึ่งตัวนี้แหละครับทำให้เกิดประโยชน์อย่างมาก และก็เป็นการลดต้นทุน ของการให้บริการทางด้านสาธารณสุขให้กับทั้ง บริษัทประกันและก็ลูกค้าไปพร้อมๆกันครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามองทั้งระบบนิเวศนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็มีทั้งประโยชน์ของลูกค้าและก็ประโยชน์ของทางบริษัทประกันที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็เห็นแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยครับ อย่างเช่น Agency Platform ที่พัฒนางานด้าน Full Stack เลยนะครับ อย่างในอินโดนีเซียหรือใน สิงคโปร์นะครับ แล้วก็มี License ที่เพิ่งจะเปิดออกมาใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลยครับ เพื่อจะมาช่วย ให้ขยายตลาดได้นะครับ แล้วก็รวมถึง Digital Bank นะครับที่กำลังเติบโตอย่างเร็ว และคิดว่า Digital Insurer นี่ก็กำลังตามมาครับ เพราะว่าตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่บอกว่าเรากำลังเข้าถึงคนยุคใหม่แล้ว โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นดิจิทัลหรือ Mobile First Generation ที่โตมาพร้อมกับระบบดิจิทัลเลยครับ ซึ่งก็จะมาเป็นตลาดใหม่ให้กับพวกเราด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ partner ที่เป็นช่องทางจัดจำหน่ายนะครับ เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีฐานลูกค้าที่มีการเข้าถึงดิจิทัลอยู่แล้ว แล้ว partner ของเราเนี่ยสามารถจะช่วยเราได้เยอะเลยครับ คล้ายๆกับการจ่ายเงินเนี่ยแหละครับ หรือว่าปัจจุบันนี้นะครับ เรียก Grab เรียก Uber ก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดแล้วใช่ไหมครับ แล้วเขาก็แทบจะไม่ต้องเปิด Wallet ด้วยซ้ำนะครับ เขาก็แค่ใช้แอปพลิเคชัน แล้วการจ่ายเงินทุกอย่างก็เป็นดิจิทัลไปแล้ว ดังนั้นในทางนี้เราก็ต้องคิดถึงเช่นเดียวกันว่า เราจะต้องไปช่วยเขาบริหารจัดการความเสี่ยงหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราก็มีแพลตฟอร์มต่างๆในรูปแบบนี้ ที่เขาเริ่มมีการให้ประกันแบบง่ายๆ จ่ายเร็วๆได้เลย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะเป็นข้อเสนอให้กับลูกค้าเพื่อจะจูงใจลูกค้ามากขึ้นกันแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าดูในเรื่องของ license ของการทำ digital bank นะครับเป็นยังไงบ้าง ฮ่องกงนี่เขาก็มีให้ digital bank license เป็นเจ้าแรก แล้วก็ digital insurance ก็ตามมาเลยนะครับ แล้วสิงคโปร์กับไทยนะครับ จริงๆก็ถือเป็น2ประเทศแรกที่จริงๆเขาให้ Digital Insurance License มาเป็น2ประเทศแรกเลยครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าจะมีอีกหลายเจ้าตามมาครับ ไม่ใช่แค่บริษัทประกันแบบเดิมที่ปรับตัวมาเป็นดิจิทัลนะครับ รวมไปถึงบริษัท Digital Insurance ที่มาใหม่เลยครับ ที่จะเข้ามาเล่นในตลาดนี้ ก็มีตัวอย่างพอสมควรนะครับว่าเรามีการใช้เทคโนโลยี แล้วก็เฉพาะในบริษัทเนี่ยก็เอามาใช้อะไรได้บ้าง อย่างเช่นการทำเคลมโดยใช้ระบบดิจิทัล อย่างเช่นแค่ถ่ายรูปเป็นต้นใช่ไหมครับ ถ่ายรูปอุบัติเหตุ แล้วก็มีการดึงข้อมูลจากดาวเทียมเพื่อจะเช็คข้อมูลแบบ real time ด้วยนะครับ ว่าความเสียหายเกิดที่ไหนก็คือไม่ต้องรอคนไปเช็คใช่ไหมครับว่าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ เรารู้ location ก็ตามไปหาลูกค้าได้ด้วยใช่ไหมครับ นอกเหนือจากนั้นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของภาพและเสียงเท่านั้นนะครับ แต่เราก็มีจริงๆเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆนี้มานานแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยผมกำลังพูดถึง commercial grade เทคโนโลยีเลยครับ เทคโนโลยีระดับพาณิชย์เชิงใหญ่ช่วยให้เกิดความรวดเร็วและความสะดวกสบายให้กับอุตสาหกรรมประกันภัยที่เราไม่เคยมี โดยการใช้องค์ประกอบต่างๆของเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นอย่างที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนครับ จริงๆก็มีขีดความสามารถต่างๆเองมากมายนะครับ ที่ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในโลกของประกันภัย อย่างเช่นตั้งแต่ระบบเตือนภัย กล้องหน้ารถ หรือไปถึงเทคโนโลยีต่างๆมากมาย ที่จะช่วยให้เราทำ predictive analysis หรือช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถจะเตือนคนขับเพื่อจะให้เขาหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ด้วยซ้ำครับ ผมก็เชื่อว่า AI เนี่ยก็เป็นส่วนที่เข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งเลยครับ มันจะทำให้เราสามารถจะตรวจเจอข้อมูลที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อน หรือเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง จากเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง เพื่อจะให้เราสามารถจะพยากรณ์ แล้วสามารถจะตรวจจับเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าปกติในประกันเรามักจะรอให้เกิดขึ้นก่อนเข้าไปดูแลใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีสามารถทำให้เราคิดก่อนจะเกิดได้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งก็ช่วยให้ลดการสูญเสีย ป้องกันการสูญเสียได้ และก็สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ engagement กับเรื่องของการตรวจสอบนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็เริ่มคิดถึงเรื่องการใช้โดรนนะครับ ใช้ทั้งในเรื่องของการทำ underwrite แล้วก็ในเรื่องของการทบทวนเคลมด้วยนะครับ ในการตรวจสอบเคลมเมื่อเกิดกรณีน้ำท่วมไฟไหม้ หรือว่าเกิดระเบิดอะไรที่ไหนขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการให้บริการและก็เพิ่มความเร็วอย่างมากเลยครับ มันก็เป็นการเปิดโอกาสใหม่ให้กับบริษัทอย่างมากมาย เรื่องของการตรวจสอบตัวประกันนะครับ อย่างเช่น NLP นะครับในการจะเข้ามาช่วยตรวจจับภาษานะครับ เทคโนโลยี NLP ตอนนี้เนี่ยหรือ Natural Language Processing เนี่ยก็มีพลังอย่างมาก แล้วก็รวมไปถึงระบบที่เราใช้นะครับ ยิ่งเราใช้บ่อยมันยิ่งฉลาดขึ้นด้วยซ้ำและส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการประเมินหรือว่ามีการปรับแต่งทีมงานที่หลังบ้านเรายังไง ในเรื่องของ operation ต่างๆ บริษัทประกันต่างๆ ก็สามารถที่จะบอกได้เลยครับว่าทำให้ประกันของเรากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ เพื่อจะช่วยเหลือในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการสร้างมูลค่าระยะยาวให้กับทุกประเทศเลยก็ว่าได้ครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมของเราด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างของการแปลงเป็นดิจิทัลที่ทำงานร่วมกับบริษัทที่เป็น Third Party นะครับ บริษัทประกันก็ทำงานร่วมกับบริษัทข้างนอกเพื่อจะออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของประกันภัยต่างๆเราก็จะมีการทำงานร่วมกับบริษัทที่เป็น Assurance กับ Agent เพื่อจะให้ได้ lead ที่ดีที่สุด ผมว่าปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือส่ง lead ให้ถูกคนใช่ไหมครับ ข้อนี้แหละครับที่ทำให้เปลี่ยนธุรกิจไปพอสมควรเลยนะครับ ในการที่เราจะรู้ได้ว่าจะส่ง lead ไปให้ใครเพื่อจะสร้างมูลค่าให้ได้สูงที่สุด แล้วก็มีตัวอย่างจากประเทศจีนกับอินเดียด้วยนะครับ ในการให้การบริการแบบ D2C ครับ Direct to Consumer เพื่อจะสร้างบริการขึ้นมา แล้วก็เริ่มการใช้ระบบ e-commerce นะครับ มีตัวอย่าง use case มาแล้ว อย่างเช่นการให้ความคุ้มครองทั้งผู้ซื้อผู้ขายเป็นต้น หรือว่าบริษัท Echo นะครับ เขาก็ดูในการเปิดตลาดอย่างเช่น ประกันที่ราคาแค่1รูปีเองครับ1รูปีนี่ไม่ถึงเผลอๆจะ 50-60 สตางค์ด้วยนะครับ ก็ขายได้เยอะมากเลยครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใหม่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแบบเทคโนโลยีล้วนๆ แล้วก็มีหรือประกันรุ่นเก่ามาทำงานกับบริษัทรุ่นใหม่ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ก่อให้เกิดมูลค่ามากมายในตลาดนี้ครับออสการ์นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของประกันสุขภาพ ที่ได้รับนวัตกรรมใหม่ โดยการ สร้างระบบต่างๆขึ้นมาเพื่อจะให้มั่นใจว่า ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเขารู้สึกไม่สบายใจอะไร เราก็สามารถจะช่วยดูแลเขาได้ รวมไปถึงก็สามารถจะทำ Health Report สามารถทำ Lab Test ได้ด้วยครับ ก็คือให้บริการจากจุดเดียวเลยครับ ซึ่งก็สามารถทำงานร่วมกับบริษัทประกัน ก็เป็น Healthcare Solution ครบวงจรในจุดเดียวในการจะช่วยเหลือดูแลลูกค้าและผู้ป่วยนะครับ เราให้มั่นใจว่าให้ลูกค้าของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ จ่ายค่ารักษาแต่ช่วยให้ลูกค้าของเราหรือผู้รับประกันเนี่ยสุขภาพดีอยู่เสมอครับ แล้วถ้าเกิดเขาแข็งแรงเขาก็ไม่ต้องมาเคลมประกันใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดมีต้องเคลมเนี่ยก็ทำได้เร็วมากกว่าปกติเยอะเลยครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นดิจิทัลไปแล้ว แล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะเหมือนมีผู้ที่ช่วยให้บริการกับคุณในเรื่องของการดูแลลูกค้าด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ ผู้ที่เป็นเริ่มธุรกิจใหม่เลยแบบจากดิจิทัลจากศูนย์เพิ่งได้ license ใหม่เลยครับที่เข้ามาทำงานในด้านนี้ คราวนี้ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ ระบบนิเวศนะครับของบริษัทประกันและก็ InsurTech หลักๆนะครับในระบบนิเวศเนี่ยก็จะมี 4 ส่วนด้วยกัน แน่นอนอันดับแรกก็ต้องเป็นบริษัทประกัน อันดับที่ 2 ก็คือ partner ที่ทำในช่วยของเรื่องการจัดจำหน่าย ส่วนที่ 3 นะครับก็เป็นส่วนที่จะไม่ค่อยได้เครดิตนะแต่จริงๆแล้วสำคัญนะครับก็คือฝั่งของเทคโนโลยีและก็ partner ทางด้าน operation ครับ ซึ่งตรงนี้มันช่วยดูแลธุรกิจที่ซับซ้อนได้ แล้วแต่ละตัวของมันเองเนี่ยก็มีความซับซ้อนอยู่แล้วด้วยนะครับ ปัญหาก็คือจะไปหา partner ที่ถูกต้องได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็น Tech Partner หรือว่าผู้ให้บริการหน้าแพลตฟอร์ม เพื่อจะสามารถจะสร้างเทคโนโลยี generation ใหม่ๆ แล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อจะสร้างผลิตภัณฑ์สำหรับยุคใหม่ขึ้นมาได้ และสุดท้ายก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยแหละครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันสามารถจะเพิ่มมูลค่าให้กับการทำงานแบบดั้งเดิมได้นะครับ แต่คราวนี้ ปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างเช่น Micro Insurance เป็นต้นนะครับ แล้ว ถ้าเกิด ผมต้องการที่จะ ลงทุนในบางส่วนหรือซื้อประกันแค่บางอย่าง จะเห็นว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความคาดหวังของลูกค้าก็ต่างไป แต่เขาก็อาจจะ มีทางเลือกโอเคอาจจะไม่ได้ถึงเป็นร้อยเป็นพันนะแต่ว่าลองนึกภาพดูสิครับว่าเขามีทางเลือกอยู่พอสมควรแล้วถ้าเกิดคุณสามารถจะรวมทุกสิ่งนี้เข้ามาไว้ด้วยกันเนี่ย เราก็จะต้องคอยรักษาสมดุลเอาไว้ให้ดีครับก็คือแน่นอนว่า เราก็อยากจะทำให้มันเหมาะสมนะครับไม่ได้เยอะเกินไปจนลูกค้าเลือกไม่ถูกแต่ก็ไม่น้อยเกินไปจนไม่มีตัวเลือกแต่ตรงนี้แหละครับที่ยาก แล้วในขณะเดียวกันเราก็มีโมเดลหลากหลายรูปแบบนะครับในการสร้าง Ecosystem อันดับแรกก็อาจจะเป็น segment ของลูกค้า อีกโมเดลก็คืออยากจะเป็น one stop shop นะครับคือครบวงจรในจุดเดียว แล้วก็มีโมเดลที่เป็นการใช้ Ecosystem เชื่อมกัน หรือเป็น InsurTech ล้วนๆ หรือให้ประกันเนี่ยเป็นบริการอย่างหนึ่งคล้ายๆกับที่มีบริการเสริมจากธนาคารนะครับ แต่คราวนี้เราก็ไปโฟกัสในเรื่องของการจัดการหรือการบริหารจัดการความเสี่ยงแทน แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้ที่เป็น distribution partner นะครับ จริงๆ หลายๆ บริษัทที่เป็น e-commerce ก็เริ่มทำแบบนี้แล้วนะครับ ในการทำงานร่วมกับผู้ส่งสินค้า เพื่อจะช่วยในเรื่องของให้คนที่เป็นคนดูแลระบบนิเวศหรือ partner เนี่ยมาช่วยดูเส้นทางการเดินทางแทน คราวนี้ถ้าเกิดมาดูแนวแรกเนี่ย customer segment based นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดว่า อย่างเช่นเราสามารถจะสร้างประกันสำหรับสุภาพสตรีโดยเฉพาะในการทำงานร่วมกับชุมชนที่ดูแลในเรื่องของสุภาพสตรี หรือว่า อาจจะมี option ที่เฉพาะสำหรับไลฟ์สไตล์บางอย่างหรือเปล่า เพราะว่า คือไม่มีใครหรอกครับที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าเอ้ยซื้อประกันดีกว่าวันนี้ แต่ว่า ถ้าเกิดมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ถ้าเขารู้สึกว่าเราจะช่วยให้เขาทำให้กิจกรรมประจำวันของเขานั้นดีขึ้นได้ เขาก็จะเปลี่ยนไปครับ ปัญหาของคนในยุคนี้นะครับ ก็คือเขาได้รับข้อมูลมากเกินไปนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลแบบไม่เหมาะสมนะครับได้รับข้อมูลไม่เท่ากัน แล้วก็ความกังวลจากสิ่งต่างๆ มากมาย แต่ถ้าเกิดเวลาเราเจาะปุ่มไปยัง segment ของลูกค้า ร่วมกับ distribution partner เนี่ย เราสามารถจะคอยจับตาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ ทำให้ลูกค้ากังวล ข้อมูลที่เยอะเกินไป หรือข้อมูลที่สื่อสารสองทางแล้วไม่เหมือนกัน หรือว่าไม่เท่ากัน ตรงนี้แหละครับที่จะสามารถจะเข้าหาลูกค้าได้ หลาย ๆ บริษัทก็เลือกที่จะทำตัวให้เป็นเหมือนกับเป็น one stop service นะครับ ก็ครบวงจรในที่เดียว ก็ทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ แล้วก็ดูแลกระบวนการทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่การจ่ายเบี้ยประกันไปถึงการบริหารจัดการเคลมต่างๆ โอเค อาจจะมีคนที่มาช่วยเบื้องหลังอยู่บ้างนะครับในการให้ทำกระบวนการต่างๆ เหล่านี้ได้ แต่เป็นการทำให้กระบวนการทั้งหมดของลูกค้านั้นง่ายลง เพราะว่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ อยู่ในที่เดียว ครบช่วงทั้ง end to end เลยครับ ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่จะให้ เราทำให้แตกต่างจากผู้เล่นส่วนอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่า Service Model ของบริษัทประกันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญอย่างมาก เพราะบางครั้งเนี่ย ลูกค้าเขาก็ไม่ได้เราก็อาจจะมี partner 1หรือ 2 เจ้าใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดทำงานโทรศัพท์มือถือเป็นต้น ถ้าเกิดเรามีแค่ 2 เจ้า ลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้เจ้าที่เราทำงานด้วยก็อาจจะพลาดไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาเรียกว่า connected object หรือ smart ecosystem ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการสร้างเหมือนผลิตภัณฑ์ชิ้นเล็กๆ ร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือพวก telematics ต่างๆนะครับ เข้ามาใช้ประโยชน์ในการทำการประกัน อย่างเช่นพวกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานกับประกัน ส่วนที่ 4 นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ InsurTech แบบแท้ๆเลยครับ เป็นคนที่เป็นบริษัทประกันที่เขาซื้อ อาจจะเป็นบริษัทที่เป็น Digital Insurer ที่เขาทำงานร่วมกับลูกค้าโดยตรง ก็คือสามารถจะตั้งต้น value chain ใหม่ขึ้นมาเองได้เลยครับ โดยไม่ต้องแคร์บริษัทอื่นๆ ก็อาจจะเป็นผู้เล่นประเภท full stack ที่เขาเป็นหมาป่าเดียวดายทำทุกอย่างด้วยคนเองนะครับ แต่ว่าก็มีน้อยมากครับ เพราะว่าแน่นอน license ในการทำประกันก็ทำหาได้ยากใช่ไหมครับ ทุกวันนี้จะขอใหม่ก็ยาก ถ้าเกิดเทียบกับบริษัทเก่ามาทำเรื่องใหม่มันก็ยากกว่าเยอะเลยครับ สุดท้ายก็คือประกันเป็น บริการเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่ เราก็ให้บริการเพิ่มเติมนะครับ แทนที่จะบอกว่าเป็นประกันเต็มๆ ซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาคนที่เป็น distribution partner ที่เขาเป็นคนที่คุยกับลูกค้าโดยตรง มากกว่าที่เราไปคุยกับลูกค้า ซึ่งบางครั้งนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบว่าสามารถจะโชว์ชื่อบริษัทประกันได้หรือเปล่านะครับ เพราะบางทีก็อาจจะไม่ให้แต่หลักๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสก็คือ แทบจะทำทุกอย่างเป็น back office เลยครับ ก็คือแทบจะไม่เห็นหน้าบ้านของร้านประกันเลยนะครับ แต่หลักๆก็คือ เราไม่ต้องไปดูแลในเรื่องของ distribution ด้วยนะครับในกรณีนี้ เราก็แค่ให้เหมือนกับเป็นบริการเสริมเป็นทางเลือกกับลูกค้า สุดท้ายก็คือเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็เรื่องกฎระเบียบนะครับ เพื่อจะก่อให้เกิดนวัตกรรมทางด้านประกัน ซึ่งผมมีสไลด์อีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าที่เกี่ยวกับผู้กำกับการนะครับ เราก็มองว่าผู้ออกกฎเนี่ยควรจะต้องสนับสนุนด้วย เพราะว่า เขาก็ต้องหาวิธีในการจะสนับสนุน แล้วก็เพิ่มอัตราการเข้าถึงให้กับบริการประกันได้ เพราะยิ่งมีอัตราการเข้าถึงประกันยิ่งมากยิ่งดี ยิ่งทำให้สังคมของเรานะครับ มีความมั่นคงและมีความยืดหยุ่นในการรับความเสี่ยงต่างๆได้มากขึ้น คราวนี้ ในฐานะผู้ออกกฎเนี่ยสามารถจะเข้ามาช่วยอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็มี 4 ข้อหลักๆด้วยกัน อันดับแรกก็คือให้การสนับสนุนทางด้านการเงิน ในการให้การสนับสนุนทางด้านการเงินที่ผ่านทางกฎระเบียบต่างๆของเรานะครับ อาจจะบอกว่าโอเค นี่เป็นวงการทดลองใหม่ เราอยากจะสร้าง sandbox ขึ้นมา แล้วก็เลยหาเงินสนับสนุนให้ คุณจะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดนะครับ ก็สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้คุณเข้ามาทดลองได้แบบ sandbox ซึ่ง ก็จะเป็นการทดลองว่าประกันแบบนี้ทำได้ไหม ประกันแบบนั้นทำได้ไหม เทคโนโลยีแบบบล็อกเชนควรจะเอามาใช้ในการจะจัดการกับเคลมได้หรือเปล่า หรือใช้ในการตรวจสอบเคลมเป็นต้นนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการให้การสนับสนุน แล้วก็เรื่องของการทบทวนในเรื่องของนโยบาย และสุดท้ายก็คือเรื่องของการพัฒนา อย่างเช่น อาจจะเป็นการซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่าสามารถจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของประกันภัยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ย ถ้าเกิดเราออกประกันมาแล้วคนไม่สามารถจะเข้าใจได้เลยก็เป็นปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้ติดขัดมันก็ยากทีเดียวและนี่ก็คือส่วนที่ทางผู้ออกกฎทำได้ นี่ก็ตัวอย่างจากสิงคโปร์ครับ อย่างเช่น MAS นะครับ หรือองค์กรการเงินสิงคโปร์เนี่ยก็สัญญาว่าจะให้เงินสนับสนุนถึง 225 เหรียญเพื่อจะเข้ามาช่วยในเรื่องของ FinTech นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการให้เงินทุนในการจะตั้ง Innovation Lab แล้วก็การเสริมสร้างขีดความสามารถต่างๆ ถึงกว่า 1 ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของ FinTech นะครับ แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ในช่วงโควิดนี้ก็เป็นไปได้ยากทีเดียวครับ แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านมาจนได้ ซึ่งสำหรับโครงการต่างๆ เช่นโครงการ Proof of Concept นะครับ ก็มีเงินทุนให้ตั้งแต่ 200,000 ถึง 400,000 เหรียญเลยนะครับ และมีการให้การสนับสนุนพวก lab สำหรับสร้างนวัตกรรมต่างๆนะครับ อีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวนี้ไปเร็วๆนะครับ แล้วก็มีการจัด Singapore FinTech Festival นะครับ ที่ก็จะจัดในเดือน 11 นะครับ ทุกๆปีนะครับ เพื่อจะเป็นการรวมพวก InsurTech พวก Startup ต่างๆ เพื่อจะเข้ามาร่วมนะครับ เพื่อจะให้เป็นโครงการที่จะช่วยเร่งอัตราการเติบโตของ FinTech นะครับ แล้วก็มีการให้รางวัลเป็นล้านเหรียญเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโอกาสในการจะ partner กับทั้งธนาคารและก็บริษัทประกันเจ้าใหญ่ๆด้วย อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมองกันนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องนโยบายของรัฐนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มักจะออกกฎกันมาค่อนข้างจะหนัก <laughs> นักแล้วก็เยอะทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องคอยมองรักษาสมดุลให้ดีนะครับว่า คือความเสี่ยงในการทำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็แนะนำว่าอย่าออกกฎเดียวให้ครอบคลุมทุกอย่างให้ออกกฎเฉพาะเจาะจงมากกว่าดีกว่าครับ อีกส่วนก็คือเรื่องของการทำ sandbox นี่ก็เป็นมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะทำ regulatory sandbox เพราะว่าเวลาทำ sandbox เนี่ยจริงๆเราก็จะรู้แล้วครับว่ากฎระเบียบแบบนี้นี่มากไปหรือน้อยไปกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ หรือว่าไม่สามารถจะนำมาใช้ได้กับโมเดลใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีบางอย่างนี้มันก็อาจจะมีกรณีที่มันแตกต่างไปมากทีเดียว แล้วสุดท้ายนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการเสริมสร้างความชำนาญการและก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในเรื่องของขีดความสามารถอย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยี solution หรือว่า payment solution นะครับแล้วก็เรื่องของเราก็จะต้องมีขีดความสามารถตัวนี้อยู่ในตัวขององค์กรที่เป็นผู้กำกับการด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่ FinTech เพื่อจะให้สามารถดำเนินการต่างๆได้อย่างราบรื่น และอย่างคปภ.นี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านนี้แล้วนะครับในการจัดงานแบบวันนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงเรามีการให้รางวัลนะครับสำหรับบริษัทต่างๆด้วยแล้วก็นวัตกรรมดีๆผมเชื่อว่าก็มีหลายๆส่วนที่เราสามารถจะทำได้อย่างเช่นพวกโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาถ้าเกิดจะรอให้ฝั่งธุรกิจเนี่ยเขาทำเนี่ยก็อาจจะไม่ทันถ้าเกิดสู้เราทำไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดรอกว่าเขาจะทำเนี่ยก็อาจจะช้าเกินไปผมว่าการที่ไปช่วยในด้านโครงสร้างพื้นฐานก็จะช่วยให้อุตสาหกรรมและผู้เล่นต่างๆสามารถจะเข้ามาร่วมเทรนด์นี้และก็พัฒนาไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบทางด้านการให้บริการทางด้านดิจิทัลนะครับ แล้วจะสนับสนุนลูกค้าอย่างไร ดูแลลูกค้าอย่างไงนะครับแล้วก็รวมถึง Digital Touch Point นะครับที่จะเข้าถึงลูกค้าและก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ Sandbox ครับ ทางคปภ.นี่ก็ถือว่าใจดีมากเลยนะครับที่ออกแบบ Sandbox สำหรับวงการประกันมาโดยเฉพาะเลยครับแล้วก็ช่วยเหลือให้ทางบริษัท InsurTech และ Startup ต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพื่อจะช่วยยกระดับทั้งอุตสาหกรรมและทั้งสังคมในภูมิภาคนี้เข้าสู่ก้าวถัดไป ขอบคุณมากครับที่รับฟังผมมาและถึงจุดนี้นะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับ